สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปในคลิปนี้ เราจะมาในหัวข้อที่ว่า เขาคนนี้โกหกคุณ หรือว่าไม่พูดความจริงกับคุณเรื่องอะไรส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ มีทั้งหมด 7 คนนะคะ หรือว่าคุณจะถามคนคนเดียวที่มี 7 หัวข้อก็ได้นะคะ เรามาตรวจสอบพลังงานของคุณและคนที่คุณถามถึงนะคะ เอิร์ธธาตุดินพฤษภกรรมกร วอเตอร์ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ซัสเซเทเรียสราศีธนูชาวธาตุไฟ เนปจูนธาตุดินพฤษภกรกร เมอร์คิวรีคนที่เกิดในวันพุธธาตุน้ำ พลูโตธาตุลมมิถุนกุม มาราศีเมษราศีพิจิก แล้วก็แอริสราศีเมษชาวธาตุไฟ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามี 15 26 22 24 9 17 1 แล้วก็ 21 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คนที่1นะคะ หรือว่าข้อที่1ที่คุณถามถึงว่าคนคนนี้เขาโกหกคุณเรื่องอะไรนะคะ มาดูสิ พลังงานของคนที่1ที่คุณถามถึงนะว่าเขาโกหกคุณเรื่องอะไร ขอดูไพ่ตัวแทนของคนที่1หน่อยนะคะ หรือว่า คนที่1นะคะ 9เหรียญพลังงาน สาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ คนที่สามารถดูแลตัวเองได้ ดูร่ำรวยนะคะ คนที่1เขาโกหกคุณเรื่องอะไรคะ Knight of Wands เอาไว้ตรงนี้แล้วกัน คนที่1นะคะ เป็นไพ่9เหรียญ พลังงานพ่อม่ายแม่ม่ายสาวโสดหนุ่มโสดนะคะ ขยายเรื่องที่เขาโกหก พลังงานของคนที่1หรือว่าคนที่คุณถามถึงนะคะ เขาโกหกเรื่อง เขาบอกว่าเขาไม่มีใคร เขาตัวคนเดียว เขาอยู่คนเดียว เขาเป็นสาวโสดหนุ่มโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ไม่ได้แต่งงาน ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ แล้วก็ตอนนี้นะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะ น่าที่จะเพิ่งจบความสัมพันธ์มา หรือว่านะเพิ่งเลิกกับแฟนมา เพิ่งเลิกกับคนรักมา แล้วต้องการคน ที่จะมาดูแลหรือว่าต้องการแฟนนั่นแหละนะแต่เขากำลังคบหาดูใจหลายๆคนอยู่ยังไม่เลือกใครอารมณ์เนี้ย แล้วก็เขาก็กำลังจะนะคะคบหาดูใจกับคุณด้วยนะหนึ่งในจำนวนนั้นก็จะมีคุณนั่นแหละเขาไม่ได้คบ กับคุณเพียงคนเดียวนะคะ ถ้าในส่วนที่เขาโกหกคุณนะก็จะเป็นในเรื่อง ของการที่เขาบอกว่าเขาอยู่คนเดียว นะคะเขาไม่มีใครเขาไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรส และเขาก็เพิ่งเลิกกับคนของเขามา และเขาโสดเขาต้องการคนมาช่วย ดูแลหัวใจมาดูแลความรู้สึกนะมาเป็นเหมือนกับคนที่ให้กำลังใจอะนะคะ แล้วก็ประมาณที่เหมือนกับว่าเขาไม่มีใครแต่จริงๆแล้วเขามีนะคะ แล้ว คนที่เขาเหมือนกับว่าคบหาดูใจด้วยเนี่ยก็ยังเหมือนกับว่ายังดูใจกันอยู่ยังคบกันอยู่ ยังมีการแชทกันคุยกันอยู่หรือว่า บอกว่าเลิกกับคนเก่าแล้วก็อาจจะไปไปกลับกลับหรือว่านะ เรียกว่ามีการสานสัมพันธ์กันอยู่นั่นเองนะคะก็นี่แหละในสิ่งที่เขาโกหกคุณนะคนที่หนึ่งหรือว่าข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อมาคนที่คุณถามถึงนะคะว่าเขา โกหกคุณเรื่องอะไรคนที่สอง โอ้10คทาคนนี้ทำงานหนักมากๆมีภาระ มีความรับผิดชอบนะคะ อาจจะทำงานหลายอย่างนะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ งานของเขาเนี่ยน่าที่จะมีในเรื่องของความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย นะแล้วก็มีอาชีพหลายอย่างทำหลายอย่างอาจจะมีงานประจำนะคะขับแกร็บอะไรก็ได้หรือว่ามีอาชีพเสริมนะที่เดินทางบ่อยๆนะคะ เขามี คนรักของเขาเขามีแฟนของเขานะคะ และคนคนนี้ก็น่าที่จะเหมือนกับว่าถ้าหากคุณ ถามในเรื่องของ คนคนนี้ว่า มีธุรกิจการงานอะไรมั่นคงดีหรือเปล่านะคะเป็นยังไง ตอนนี้พลังงานของคนคนนี้นะที่เขา อาจจะมีแฟนหรือว่าแต่งงานนะมีครอบครัวและ เขาเป็นคนที่จะต้องรับผิดชอบครอบครัว ค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับคนรักของเขาให้กับคนในครอบครัวของเขา และนะคะเขาก็เป็นคนที่แบบเหมือน กำลังที่จะเดินทาง นะคะไปต่างประเทศหรือว่าทำธุรกิจการงานที่แบบมันเป็นธุรกิจส่วนตัว นะของเขาด้วยหรือว่ามีการที่ อาจจะเดินทางนัดแนะไปเจอกันกับคนรักของเขาที่ต่างประเทศต่างจังหวัดได้ ฉะนั้นในสิ่งที่คนคนนี้จะโกหกคุณก็จะเป็นในเรื่องของการที่ตัวของเขา นะมีธุรกิจการงานอยู่ที่นี่เป็นประจำและเขานะคะ ไม่สามารถเรียกว่าไม่ออกงานไปไหนหรอกไม่เปลี่ยนงานไปไหนหรอก แต่จริงๆแล้วเขามีแพลนที่จะเหมือนกับ เดินทางนะคะบั้นปลายชีวิตเนี่ยคือจะเดินทางกลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของเขากับคนรักของเขา นะคะหรือว่าอนาคตเขาบอกว่าถ้าเขาแต่งงานเนี่ยเขาน่าที่จะมีการกลับไปอยู่บ้านเกิดต่างจังหวัดของเขานั่นเองฉะนั้นถ้าคนคนนี้โกหกคุณบอกว่าเขาไม่ไปไหนเขาทำงานประจำอยู่ที่นี่บ้านเขาอยู่ที่นี่ ไม่เป็นความจริงนะคะเพราะว่าเขาจะกลับไปอยู่บ้านเกิดเมืองนอนของเขานั่นเองจะกลับไปแต่งงานหรือว่าใช้ชีวิตคู่อยู่ต่างจังหวัดนะ ต่อมานะคะข้อที่3หรือว่าคนที่3นะที่คุณสงสัยว่าเขาโกหกคุณเรื่องอะไรพลังงานของคนที่3เป็นNine of Cups นะพลังงานของผู้หญิงผู้ชายที่ friendly นะคะคุยสนุกสนานมีพลังงานของความที่แบบเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ อาจจะมี วาทศิลป์คำพูดนะปากหวานนะคะ ทำให้สาวๆหนุ่มๆเนี่ยชอบนะหรือว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของ ทัศนคติ ความคิดหรือว่าคำพูดที่ดูนะมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูแบบใครฟังใครก็หลงรักหลงชอบอารมณ์เนี้ยปากหวานนะคะหลงเสน่ห์เขาได้ง่ายๆ และนะพลังงานของคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเรียกว่าคือแบบเวลาที่เขาจีบใคร หรือว่านะเขาต้องการ ได้ใครเป็นแฟนอยากได้ใครเป็นแฟนอารมณ์เนี้ยนะอารมณ์ที่เหมือนกับ มีในเรื่องของ ความต้องการนะคะคนคนนั้นอยากได้เป็นแฟนอยากได้งานหรือว่าอยากได้เงินอยากได้สิ่งของจากคุณ คนคนนี้จะปากหวานมากๆนะคะเพราะว่า คำพูดคำจาของเขาเนี่ยนะคะค่อนข้างจะพูดจาแล้วทำให้คุณ เชื่อถือเขานะคะหลงเคลิบเคลิ้มกับคำพูดคำจาของเขานะคะแล้วก็หลงเสน่ห์ในตัวเขาด้วยเขาอาจจะไม่ได้แบบ สวยหล่อ perfect เท่าไหร่แต่ The Sun เนี่ยเป็นพลังงานของความสดใส อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอารมณ์นี้เลยนะคะคนคนนี้ถ้าเขาโกหกคุณ ในสิ่งที่เขาโกหกเขาจะบอกว่าตัวของเขาเนี่ย ได้คิดแล้วก็วางแผนการงานวางแผนชีวิตของเขาว่าเขาจะแต่งงานนะแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับคู่รักคนรัก ไปตลอดชีวิตนะจะไม่นอกใจจะไม่ปันใจให้คนอื่นนะจะทุ่มเททุกอย่างนะคะ อยากจะได้ค่าสินสอดเท่าไหร่เรียกมาเลยนะคะเขารักคุณมากเขายอมทุ่มเท นะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีสมบัติพัสถานบ้านนะเขาจะทุ่มเทเปให้คุณหมดเลยอารมณ์นี้นะคะเขาปากหวานมากเขาจะเหมือนกับว่าเวลาที่เขาอยากได้คุณนะหรือว่าอยากมีสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันกับคุณเนี่ยเขาจะให้คำมั่นสัญญาเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยนะคะชักแม่น้ำทั้งห้าอมพระมาพูดให้คุณเชื่ออารมณ์นี้แล้วก็พอเขาได้ในสิ่งที่ต้องการแล้ว เขาก็จะเมินเฉยกับคำพูดของเขาไม่ว่าเขาจะขอร้องให้คุณช่วยเหลือเรื่องอะไร นะคะพอเขาพูดเหมือน พูดจาหวานล้อมอะนะคะปากหวานอะได้ในสิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาจะสามดาบเลยนะคะหักหลังเลยโกหกเลย นะคะเรียกว่าชักดาบเลยแล้วก็หนีเตลิดเปิดเปิงไปไหนก็ไม่รู้นะก่อนที่เขาจะได้คุณได้อะไรจากคุณเนี่ยคือเขาจะพยายามนะคะตื้อเต็มที่ตื้อสุดฤทธิ์นะจนคุณเชื่อใจ จนคุณหลงเสน่ห์จนคุณเคลิบเคลิ้มไปกับเขานะคะพอคุณเคลิบเคลิ้มเสร็จนะคุณเปย์เขาคุณให้เขาให้ทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งหัวใจเสร็จแล้วเขาก็จะชักดาบเลยค่ะสามดาบนะคะทิ้งคุณไปเนาะฉะนั้นอย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูดนะคะไม่ว่าเขาจะพูดโน้มน้าวคุณในรูปแบบไหนก็ตามนะคะดูสิใครจะไปเชื่อ Nine of Cups อะปากหวานนะคะ friendly เจ้าชู้คุยสนุกสนานนะคะ เป็นนักรักตัวยงนะ บุคคลที่3เนี่ยนะคะ และบุคคลที่4นะคะคนคนนี้ที่คุณถามถึงเขาโกหกคุณเรื่องอะไร1ถ้วย นะคะใครเพิ่งเริ่มต้นมีความรักใครเพิ่งเจอความรัก นะคะใครเพิ่งเจอคนที่ถูกใจมันเลย The Emperor นะคะ ไม่ว่าเขาจะเคยแต่งงานหรือว่าเคยมีชีวิตครอบครัวมาแล้วนะคะแต่คนคนนี้ เขาเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าThe Emperor เนี่ยไม่ธรรมดานะอาชีพการงานมีความมั่นคงนะคะ แต่ <laughs> ชีวิตครอบครัวนะคะ ยังไม่แต่นะก็รู้สึกว่า The Emperor คนนี้มีอาชีพการงานที่มีความมั่นคงน่าเชื่อถือนะมีคนเคารพยกย่องแต่ตัวของเขาเนี่ยคือเป็นคนที่เรียกว่า มีในเรื่องของ ปัญหา นะคะ ปัญหาในเรื่องอะไร นะคะพอดีมาขยายเลย The High Priestess ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่เปิดเผย ความเจ้าชู้นั่นเอง The Emperor ใครๆก็รู้ว่าเจ้าชู้ นะคะอาจจะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวแล้วและ ตัวของเขาเนี่ย ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะ บอกว่าเขามีปัญหากับครอบครัวกับคนรัก นะคะเขาจะ มองหาความสัมพันธ์ใหม่มองหาคู่รักมองหาคนมาแต่งงานมาใช้ชีวิตคู่ด้วย และนะคะชื่อเสียงของเขาเสื่อมเสีย นะคะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง มีความรู้สึกว่านะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ อยากได้อะไรก็ต้องได้เนาะมีความเป็นเรียกว่านาร์ซิสซิสสูง ฉะนั้นคนในครอบครัวของเขาเนี่ยนะคะ เรียกว่าภรรยาสามีพ่อแม่ญาติพี่น้องของเขา จะรู้สึกว่าเขาเนี่ย เป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองมากๆบอกอะไรก็ไม่เชื่อไม่ฟังไม่สนใจ ห้ามยิ่งห้ามยิ่งยุนะคะเจ้าชู้ก็เป็นอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็มีกิ๊กมีกั๊กเลี้ยงกิ๊กเลี้ยงกั๊ก นะคะไปเรื่อยๆนะหลอกคนนั้นหลอกคนนี้ นะคะทำตัวเหมือนรวย นะก็เขาก็เคยรวยนั่นแหละเขามีอาชีพการงานที่มั่นคงแต่พอเหมือนมีครอบครัวหรือว่ามีกิ๊กมีกั๊กเยอะเนี่ยก็การบริหารจัดการการเงิน นะก็ค่อนข้างที่จะลำบากหรือว่าถูกภรรยาตัวจริงยึดทรัพย์สมบัติหมดเลยก็เลยทำให้เขามีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะรายได้ที่เขาได้เนี่ยก็เหมือนกับว่าคือ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของเงินเดือนเล็กๆน้อยๆ นะส่วนนั้นก็หักเป็นค่าใช้จ่ายของภรรยาของคนในครอบครัว นะก็เลยทำให้เหมือนกับว่าคนคนนี้ถ้าเขาโกหกคุณว่าเขาไม่มีใครเขามี ครอบครัวตัวจริง นะถ้าคนคนนี้เขาโกหกว่าเขานะคะ พบเจอคุณเป็นคนรักนะเป็นคู่แท้เป็นรักแท้นะคะอย่าไปเชื่อเขาเพราะว่าเนี่ยคือ เขาก็พูดแบบปากหวานนะคะเขาเวลาเขาอยากได้ใครก็เหมือนกันนั่นแหละนะเหมือนKnight of Cups เลยอะที่ประมาณเนี่ยว่าคืออยากได้อะไรก็ต้องได้แต่คนนี้ค่อนข้างที่จะใช้อำนาจนะ ใช้อำนาจในการ บีบบังคับให้คุณยอมเขาให้คุณเป็นของเขาให้คุณเป็นแฟนเขา นะยอมเขาทุกสิ่งทุกอย่าง ทำตามเขาอยู่ใต้อานัตอยู่ใต้ การบังคับบัญชาของเขาโดยที่นะพอคุณเป็นของเขาแล้วพอคุณเป็นแฟนเขาแล้วเป็นภรรยาเป็นสามีเขาแล้ว เขาจะทำยังไงกับคุณก็ได้ นะคะ คุณจะต้องเหมือนกับว่าทนทุกข์ทรมาน นะคะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยแต่ไม่รู้ว่าเล็กน้อยเท่าไหร่นะก็รู้สึกว่า The Emperor เนี่ยก็มีเล็กน้อยหลายหลายบ้านอยู่นะคะ ก็อยู่ที่คุณนะจะตัดสินใจจะเชื่อคำพูดของเขาหรือเปล่าว่าคุณนะเป็นรักแรกของเขาเป็นรักแท้ของเขานะเพราะว่า The High Priestess เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกว่าคุณน่าที่จะสัมผัสรับรู้ ว่านะเซนส์ของคุณสัมผัสได้ว่าคนคนนี้น่าจะมีแฟนอยู่แต่ยังไม่จบยังไม่หย่ายังไม่เลิกนะคะแถมยังมีปัญหาเรื่องการเงินอีกเนาะ ก็อาจจะมาหลอกใช้เงินกับคุณก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่5คนที่คุณถามถึงนะคะ เขาโกหกคุณเรื่องอะไรคนที่5 Knight of Pentacles นะคะ ว้าวนะคนที่5ค่อนข้างที่จะดู มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีความสุขุม มีความจิตใจดีมีเมตตานะเคยแต่งงานเคยมีครอบครัวมาแล้วก็เป็นคนที่เรียกว่า ทัศนคติดีนะคะ มีความเป็นคุณพ่อคุณแม่มีความเป็นคนที่จิตใจเอื้อเฟื้อแบ่งปันมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีวุฒิภาวะ ทางด้านนะคะการเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่พลังงานของคนคนนี้นะเขามักที่จะเหมือนกับ เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการงาน นะคะหรือว่าถ้าเขามีแฟนเนี่ยเขามาจีบคุณเป็นแฟนก็ได้นะคะเขาก็คงจะเหมือนกับว่าสนใจในเรื่องของการงานการเงิน การทำมาหากิน นะเพราะว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยยังไม่รวยเท่าไหร่เลย ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่เลยนะคะแล้วเขาก็เหมือนกับว่ามีความจริงจังกับธุรกิจการงานที่เขาทำด้วย นะมันเป็นประมาณที่แบบหัวใจของเขาคือการทำงานการหาเงินนะคะส่วนความรักของเขา เขาบอกว่าเขายังไม่เจอใครที่ถูกใจ ไม่เจอใครที่แบบน่าไว้ใจ น่าเชื่อใจ นะแล้วเขาก็ต้องการที่คนที่แบบมีทัศนคติดี คิดดีคิดบวกหรือว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วสบายใจอยู่ด้วยแล้วไม่เครียดไม่อึดอัดนะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าคือเป็นคนที่สนใจทำแต่งาน นะไม่ได้สนใจความรักเท่าไหร่แต่ถ้าเขามาจีบคุณ ในสิ่งที่เขาโกหกคุณ นะคะเขาอาจจะบอกว่า เขาไม่ได้อยากจะมีแฟนนะ เขาไม่อยากจะมีครอบครัวหรือว่าไม่อยากจะแต่งงานแต่จริงๆแล้วเขาอยากมีแฟน เขาอยากแต่งงานแล้วเขาอยากจะหาแม่ของลูกเขานะคะแต่เขา มักที่จะเหมือนกับเป็นคนที่เหมือนเรียกว่าเป็นคนที่ ชอบผู้หญิงที่ เป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน แต่เขาก็เคยเจอภรรยาหรือว่าผู้หญิงที่เป็น working woman นะ ที่ชอบออกคำสั่งอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบผู้หญิงที่แบบเอาแต่ใจตัวเองชอบออกคำสั่งมั่นใจตัวเองเกินไปเป็นสาวแรงเขาไม่ชอบเขาชอบผู้หญิงที่แต่งตัวเรียบร้อยพูดจาไพเราะอ่อนหวานเอาอกเอาใจเก่งทำกับข้าวเก่งอารมณ์นี้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบความสงบนะเขาอยากจะเป็นผู้นำ นะเขาชอบให้คุณแบบยกยอปอปั้นสรรเสริญเขาให้เขาดูแบบมีความเข้มแข็งนะเป็นคนที่แบบเรียกว่าคนคนนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ นะคะ คือไม่กล้าจีบนั่นแหละนะ ถ้าคุณแบบจะจีบหรือว่าอ้อยเขาเนี่ยนะก็ได้ แต่ว่าถ้าถึงเวลาที่เป็นแฟนกันหรือว่าเป็นคนในครอบครัวกันแล้ว คุณต้องให้เขาเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้นำเขาไม่ชอบนะ แล้วเขาก็รู้สึกอึดอัดด้วยนะคะ เขาอาจจะเคยมีแฟนที่แบบเป็นผู้นำชอบออกคำสั่งเนี่ย เขาไม่มีความสุขนะ เขาก็เลยมีการจบความสัมพันธ์นั้นไปเนาะ ต่อมาคนที่6นะคะ คนที่6นะ คนคนนี้โกหกคุณเรื่องอะไร พลังงานของคนที่6เป็นใคร เป็นเด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนที่6เป็นเด็กถือถ้วย เป็นคนที่แบบ มีความขยันนะ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะ ช่างฉอเลาะพูดจาไพเราะอ่อนหวาน หรือว่านะมีความเป็นเด็กเนาะ มีความจิตใจดีนะคะ ดูเหมือนกับใส่ซื่อบริสุทธิ์อะไรเงี้ย พลังงานของคนคนนี้ The Temperance ค่อนข้างที่จะมีปัญหา หรือว่าเป็นคนที่ มีปัญหาเรื่องครอบครัวนะคะ ชีวิตครอบครัวมีปัญหาตั้งแต่ ยังเด็ก นะคะ อาจจะมีการที่เหมือนกับ ต้อง แยกจากพ่อจากแม่นะคะ ไปอยู่กับปู่กับย่าต่างจังหวัดนะ แล้วก็ถูกเลี้ยงดูเติบโตมาในรูปแบบของการที่ ปล่อยปละละเลย ไม่สนใจ นะ ไม่สนใจ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ขาดความรักจ้ะนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ขาดความรักก็เลยมักที่จะแสดงออกถึงพฤติกรรม นะคะ เหมือนโหยหา เหมือนต้องการ เหมือนเรียกว่าขี้อ้อน นะคะ คนคนนี้ถ้าบอกว่าเขาจะโกหกคุณเรื่องอะไร เขาจะโกหกว่าเขาจะคีปลุกของตัวเขาเอง ว่าเขาเป็นคนที่เข้มแข็ง นะ เป็นคนที่สามารถจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณได้ เป็นหัวหน้าครอบครัวให้กับคุณได้ หรือว่านะคะ เป็นคนที่เรียกว่าแก้ไขสถานการณ์ แก้ไขปัญหาต่างๆได้นะคะ ถ้าคุณไปจีบเด็กนะ ไปคบกับเด็ก ไปมีแฟนเด็ก คนคนนี้เขาจะทำตัวเหมือนกับว่าเป็นคนที่อายุเท่ากันกับคุณน่ะ มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คีปลุก ความแมนแฮนซัมของเขา หรือว่าคีปลุกความเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของคนที่คนคนนี้เขาบอกว่า เขาพูดความจริงทุกอย่างนะ แต่จริงๆแล้วเขาโกหก เขามีความกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ที่มันฝังอยู่ในจิตใจของเขาอ่ะ เป็นพลังงานของการที่ตัวของเขาเนี่ยคือต้องการความรักความอบอุ่น ต้องการการใส่ใจดูแล นะคะ มากๆจากคุณและจากคนอื่นๆ และพลังงานแบบนี้คือน่ากลัว ถ้าคุณแบบอายุมากแล้วนะ คุณไปชอบกับเด็กผู้ชายคนนี้ เขาไม่มีความเพียงพอที่จะหยุดที่คุณนะ เขาจะโหยหา หรือว่าจะขวนขวายหาคนที่ใช่มาเติมเต็มความรู้สึกของเขาตลอดเวลา นะคะ เรียกว่าเป็นพลังงานของ เด็กที่โหยหาความรักความเมตตา นะคะ แต่จิตใจคือแบบเรียกว่า จิตใจหม่นหมองนะคะ ไม่สามารถจะดูแลใครได้นะคะ ขี้ขลาด นะ เป็นพลังงานของคนที่ขี้ขลาด จริงๆแล้วคือไม่สามารถจะเป็นผู้นำ ไม่สามารถจะเป็นนักธุรกิจนักลงทุนอะไรต่างๆ ที่แบบยิ่งใหญ่ได้เลย ฉะนั้นเวลาที่คุณได้คนนี้มาเป็นแฟนนะ คุณจะต้องเป็นผู้นำทุกสิ่งทุกอย่าง นะคะ ใครรักเด็ก และนะคะ คนที่7เป็นใครเอ่ย คนที่7พลังงาน Ace of Swords นะ พลังงานหนึ่งดาบ การตัดสินใจ คนที่7โอ้ นะคะ คนสุดท้ายนี่สวยหล่อนะคะ สวยหล่อเลือกได้ มีชื่อเสียง โอ้โห เซ็กแอปเพียวสูงด้วย นะคะ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ มีชื่อเสียง มากๆนะ บุคคล รอบข้าง สังคมรอบข้าง ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชอบ หลงไหลหลงเสน่ห์ คารมคมหอก มาอยู่กับคนที่7หมดเลย นะคะ ดูแบบกินขาดเลยอะนะคะ โอ้โห มีหลายบุคลิกมากนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ The Magician นะคะ ทั้งรวยทั้งสวยทั้งเก่งนะ ทั้งมีความรู้ฉลาดปราดเปรื่อง กล้าคิดกล้าทำนะ มีชื่อเสียง มีคนนับหน้าถือตา นะคะ แล้วก็มีสังคมที่ไฮโซ นะคะ ภาพลักษณ์ของเขาคือแบบเขาสามารถที่จะแสดงออก ต่อหน้าอีกอย่างหนึ่ง ลับหลังอีกอย่างหนึ่ง คือมันเป็นในรูปแบบของการที่ ถ้าหากเขาต้องการให้คุณ เห็นว่าเขา เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีความน่าเคารพนับถือ จะเป็นการพูดการแสดงออกของเขา คลิปลุกของเขา แต่ถ้านะคะ เขาต้องการให้คุณเห็น ถ้าแบบเขาไม่ชอบคุณ เขาอยากจะให้คุณเห็นในความที่แบบเจ้าเล่ห์เพทุบายของเขา นะ ความฉลาดนะ ที่แบบถ้าเขาไม่ชอบคุณเนี่ย หรือว่าเกลียดคุณ เขาก็จะทำตัวแบบ ประมาณ เป็นคนน่าเกลียด เป็นคนน่ากลัว เป็นคนเจ้าชู้อะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนคนนี้เรียกว่า ภายใต้ของความที่เขา มีภาพลักษณ์ หลายอย่างนะคะ แสดงออกหลายรูปแบบ คนคนนี้ ค่อนข้างจะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคะ คือถ้าแบบว่าคุณเห็นว่าเขา สวยหล่อ perfect แต่นิสัยไม่ดีนะคะปากหมาอะไรเงี้ยนะคะจริงแล้วเขาอยากให้คุณเห็นแบบนั้นแหละ แล้วก็อยู่ที่ว่าคุณจะตัดสินเขาแบบไหน นะคะ หรือว่าถ้าเขาอยากให้คุณเห็นว่าเขาหล่อดูดีภูมิฐานร่ำรวยนะเพราะว่าเขาต้องการพิสูจน์คุณ ว่าคุณจะเป็นคนยังไงลักษณะนิสัยยังไงคนคนนี้คือ ตัดเป็นตัดนะ เอานะก็คือเอาไม่เอาก็คือไม่เอานะเมื่อได้พิสูจน์อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะคุณไม่เหมาะสมกับเขาเขาก็ตัดสินใจ นะที่จะตัดคุณออกจากชีวิตได้เลยนะพลังงานของคนนี้เมื่อเขามีวิธีในการพิสูจน์นะคะว่าคนที่เขาคบคนที่เขาสานสัมพันธ์คนที่เขาให้เป็นเพื่อน ให้เป็นญาติให้เป็นคนรักเนี่ยเมื่อไม่ผ่าน กติกาที่เขากำหนดแล้วเขาก็ตัดคุณออกจากชีวิตเขาได้เลย นะคนคนนี้คือไม่ง้อใครนะเป็นพลังงานของคนที่แบบคือเขาไม่ง้อคนอะนะคะ ก็นะคะเป็นคลิปพลังงานรวมนะคะเรื่องที่คุณถามเรื่องที่คุณอยากรู้ตรงกับข้อไหนนะคะตรงกับใครฟังเพื่อไปแก้แนวทางเป็นแนวทางนะคะขอบคุณทุกการติดตามค่ะ